สุดบอบช้ำ เปิดภาพ ทูนเทียรา มวยเขมรเบอร์หนึ่งหลังโดนมวยไทยจัดหนัก ถือเป็นไฟที่สร้างความเจ็บช้ำให้กับแฟนมวยชาวกัมพูชาเป็นอย่างมากกับการที่ทูนเทียรานักชกเบอร์หนึ่งของพวกเขาพลิกแพ้ให้กับซ้ายอ่างทอง กงจักรปะเปาอินนักมวยไทยจอมเก่าในยกที่สี่เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา โดยก่อนการชกหลายฝ่ายมองว่านักมวยเขมรราย ยี่สิบห้า ปีเหนือกว่ามากในชั่วโมงนี้เนื่องจากนักมวยไทยวัย สามสิบห้า ปีถือว่าสภาพร่างกายและความสดเป็นรองอยู่มากแต่สุดท้ายกลับเป็นกงจักรปะเปาอินที่เดินสาดแข้งซ้ายเต็มๆส่งผลให้ทูนเทียราถึงกับยกแขนขวาไม่ขึ้นและทรุดลงนั่งก่อนขอยอมแพ้ไปในยกที่สี่ ล่าสุดนักมวยเขมรได้เผยภาพฟิล์มเอ็กซเรย์หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งคืนซึ่งแพทย์เผยว่าไม่มีอาการหักแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะความบอบช้ำของเอ็นกล้ามเนื้อทำให้แขนยกไม่ได้นอกจากนี้เจ้าตัวยังโพสต์ข้อความว่าถึงแฟนมวยของผม ผลสรุปออกมาว่าหมอให้ผมพักรักษาตัวสักระยะ จากอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ทำให้ทูนเทียราจำต้องถอนตัวในไฟท์ที่จะเจอกับก้องปทุมสิทธิ์หมอลำบุญนักมวยไทยในรายการคลันแทนมวยไทยชาแนล เค เอ็ม ซี ที่ประเทศมาเลเซียในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ ทันที